ค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทางนครราชสีมานะครับสายต่อไปครับสวัสดีครับบุญมาพันดวงครับ
ฮัลโหลค่ะใช่พี่บุญมาไหมคะ
ใช่ครับ
อยากได้ยาสีฟันนะคะ
อยู่ที่ไหนอำเภอจังหวัดครับ
ชลบุรีนี่แหละ
อำเภอเมือง
จ้ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวให้ ดีเจต้นอ้อนะครับทางชลบุรีโทรกลับนะครับเบอร์นี้นะ
ค่ะเบอร์นี้แหละค่ะ
ขอบคุณนะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่น้องทางชลบุรีครับสายต่อไปสวัสดีครับผมบุญมาพันดวงครับ
ฮัลโหลไอ้น้ำสไลด์แดงเนี่ยไอ้คนสูงอายุกินได้ก็
ได้ครับกินสูงอายุกินได้เด้อครับ อายุจักปีละสูงส่ำใด
วัน 60
โอ้ยส่ำนี่บ่สูงดอกกินได้เลยครับให้เพิ่นกินได้เลย60 70 80กินได้ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ แล้ว แล้วเอาสบู่หน้าใส ก้อนนึง
ครับ น้ำแสดงขวดหนึ่ง
สบู่หน้าใส น้ำสลายแดงขวดนึงสบู่หน้าใสขวดนึงเอามาส่งได้บ่
อยู่อำเภอ
อำเภอปรางกู
ปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ครับผม
ตำบลสวาย
ตำบลสวายครับได้ครับ
ครับ
สักครู่เดี๋ยวให้ทีมงานทางปรางกู่โทรกลับเบอร์นี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
จ้า
อยู่สมบูรณ์จ้าบ้านที่25 อำเภอเอราวัณจังหวัดเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยจ้า
อำเภออะไรนะ จังหวัดเลยครับอยากได้ยังครับ
เดี๋ยวยาสีฟันนะจ้า
เอราวัณเลยเนาะครับ
จ้า
ได้ครับเดี๋ยวให้
เอาสี่หลอดน้ำทรงมาจ้า
อะไรก่อนนะ
เอาสี่หลอดน้ำทรงมาจ้า
น้ำทรงครับ
อืม
สี่หลอดนะ
มันหลอดละจ้า
เดี๋ยวผมให้ตัวแทน โทรหาเด้อครับเด้อครับ
อยู่นกประเดียงเป็นบ่ เขาจะได้ใส่หลอดนึงแล้วแต่เขามาขอน้ำยาอีกเนี่ยเขาจะใกล้เนี่ย
ดีแล้วครับ อ๋อครับ เอาพ้นเดียวอันเอาขึ้นกับอำเภอยังก่อนยาย
ไอ้
ขึ้นอำเภอ
ย่าให้ หลานสาวอยู่บ้านนั้นมันเล่าไปซื้อให้อยู่บ้านน้องประแดงเนี่ย
บอกอำเภอไหมอย่าบอกบ้านบอกอำเภอนำ
จ้าจ้า
อำเภออะไรจ๊ะ
อำเภอเอราวัณค่ะ
เอราวัณเนาะ
บ้านซำบุญบ้านซำบุญบ้านที่25ค่ะ
จ้าได้ครับเดี๋ยวผมให้ตัวแทนทาง
ลือชาชัยค่ะ
ได้ครับได้ให้ตัวแทนทางเอราวัณโทรหานะครับขอบคุณครับสายต่อไปครับ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับผมบุญมาพันดวงครับ
ฮัลโหลจ้า
จ้า
อันนี้เบอร์ใครคะเนี่ย
บุญมา พันดวงครับน้ำสาหร่ายแดงครับ
จ้ะอยากสั่งไอ้ เลอฟ้า
เลอฟ้าอาหารเสริม
แผ่นเท่าไหร่คะกล่องเท่าไหร่คะ
1,250 บาทนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอ
แล้วก็เอา อำเภอท่าตูมค่ะ
ท่าตูมสุรินทร์เนาะครับผมครับ
จ้ะ
ได้ เดี๋ยวผมให้ตัวแทนทางท่าตูมสุรินทร์โทรกลับเบอร์นี้บ่าวเอกรุ่งสุวรรณโทรกลับนะครับ
เอา ใครพูดคะน่ะ
ผมบุญมาครับ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จ้ะจ้ะ
สายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมาครับ
ฮัลโหลจ้า
จ้า
อัน ชื่อ บุญมาบ่จ้านี่
แม่นครับบุญมาพันดวงแล้วครับตัวเปลี่ยนๆละทั้งเนี่ย
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จ้าอยู่อำเภอพักโกจ้า
ฟาดโกรโปรตีนพืชเนาะขอบคุณครับ
ขวดนึงจ้า
สวัสดีครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้ทีมงาน กาฬสินธุ์เพิ่มเมืองโทรหาเนาะ
ฮัลโหล จ้า
ครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ศูนย์มาพันดวงอยู่อำเภอเดชจังหวัดอุบลอยู่ตรงไหนเนาะค่ะ
เดชอุดมบ่ได้ครับเดี๋ยวให้นาสิเป็นบ้ากองพ้นทางเดชอุดมโทรหาเด้อ อยากได้อย่างแน่ครับ
โอ้อยากจะไปซื้อของหลายอย่างอยู่ค่ะว่าจะไปเดช
อ๋อหลายอย่างหลายแนว
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ทีมงานโทรกลับครับช่วงนี้พักเที่ยง
ค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
มาพันดวงบ่ครับ
แม่นละครับตัวเป็นๆเลยครับ
ครับผมมันเป็นต้อกระจกหัวหน้าว่าสิซื้อกัน ที่อาจารย์กินเป็นยังไงเป็น
ได้ครับกินได้ครับ
รัก
กินได้ครับโยมเพื่อใด
โอ้กินได้บ่กินได้เลยบ่ครับ
แมนแมนหู้มองซื้อแล้วบ่
นะครับ
รู้ที่ซื้อหรือยัง
รู้แล้วครับรู้แล้วครับสวงดวงน่าเจริญไปหน่อยนะเว้ย
แต่ลอยอำนาจเจริญ
อยากถาม
ครับครับ
รายละเอียดนะครับ
ได้ครับไปเลยครับ
โอเคครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทาง Facebook ด้วยนะครับที่ รับชมนะครับพิมพ์คำว่าบุญมาทีวี67ครับพี่น้องก็สามารถ ชมรายการสดๆของเขาได้เลยครับทั้งเพจ Facebook นะครับในขณะนี้เนาะ ขอบคุณนะครับทุกสายนะครับ 0856471234 0803249222 และก็ 0856471234 ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับผม
หลวงบุญมาอะไรนะบุญมาพันดวงเหรอคะ
แม่นครับบุญมาเพื่อดวงวาสาอยู่ครับคุณแม่ครับ
เอออยากได้ไอ้ฟัดโกนะคะ
อยู่ที่ไหนอำเภอ
อำเภอปราสาทค่ะ
ปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนาะครับ
จ้ะ
ได้ครับเดี๋ยวให้ตัวแทนทางปราสาทโทรหานะครับ
จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสายต่อไปครับ สวัสดีครับผมบุญมาครับ
อ๋อ
บุญมาพันดวงครับ
ครับ
ครับว่า
ขอเบอร์โทร
ทาง
ในยาวังพุ่งนะครับ
วังสะพุงเนาะครับ
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวให้ตัวแทน
ผมจะโทรมาหาตามเบอร์นี้ครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสายต่อไปครับ
ครับ
สวัสดีครับผมบุญมาครับ
ไอ้มาบุญมาบ่ค่ะ
ได้ยินบ่ แม่นครับผมบาบุญมาแหละครับนะ
เออฉันสั่งยาไอ้นั่นนะยาสายตาเนี่ยค่ะ
BI Star อาหารเสริม BI Star นะครับอยู่ที่ไหนครับอำเภอจังหวัด
อยู่ทรัพย์สมบูรณ์อำเภอวิเชียร
วิเชียรบุรีเนาะครับ
จ้า
ได้เดี๋ยวให้ตัวเทียน
แล้วก็ยาสีฟันสองหลอด
ครับยาสีฟัน2หลอดด้วย
เออไอ้สบู่หน้าขาวนั่นสองก้อน
จ้าได้ครับเดี๋ยวให้ ตัวแทนทางวิเชียรบุรีโทรหาเด้อ
จ้าเป็นมาส่งบ่ค่ะราคาจำเนี่ย
ครับ
จ้าจ้า
ส่งอยู่ดอกวิเชียรบุรีครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะไปฟังข่าวกันบ้างครับมีข่าว พี่น้องทางใดชลบุรี ถึงแล้วชลบุรีวิ่งธงชาติไทยไปโตเกียวโอลิมปิก วันที่ 59อ๋อ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับเป็นตัวแทนชาวจังหวัดชลบุรี รับมอบธงชาติไทยครับ ในวันที่ 25 พฤษภาคม เมื่อวานครับที่สนาม ศาลากลางจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจังหวัดชลบุรีนะครับนายธวัชชัยศรีทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและก็เอกชนครับร่วมกันรับธงชาติเพื่อนำมาพักไว้ และก็จะเริ่มกิจกรรมประวัติศาสตร์แล้วนะครับ นะวิ่งส่งธงชาติไทยไปโตเกียวโอลิมปิกณบริเวณสนามศาลากลางจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ในวันที่ 26 พฤษภาคมคือมื้อนี้แหละครับ นายภคธรเทียนชัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีมอบหมายให้นายธวัชชัย ศรีทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับเป็นประธานพิธี รับธงนะฮะรับมอบธงชัย นะรับมอบธงชาติไทยกิจกรรมวิ่งธงชาติไทยร่วมใจชัยชนะจากขบวนนะครับนี่แหละ Road to Tokyo 2020 แล้วก็ไปประทับไว้นะบนแท่นประทับเพื่อส่งต่อ กำลังใจแก่นักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2021 และก็กีฬาพาราลิมปิก 2021 ณ ประเทศญี่ปุ่นเวลา 6 นาฬิกา โดยจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดร่วมกันออกวิ่งจากแท่นประทับบริเวณเวทีลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีร่วมกันวิ่งถึงบริเวณหน้าหอพระพุทธสิหิงค์และก็ส่งต่อธงชาติไทยให้กับคณะผู้จัดกิจกรรม ขึ้นรถประชาสัมพันธ์เพื่อส่งต่อให้กับจังหวัดฉะเชิงเทราต่อไป โดยกิจกรรมการวิ่งในครั้งนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยไปสู่ศึกกีฬาโอลิมปิก ครั้งที่ 32 ที่ประเทศญี่ปุ่นโดยมีชื่อว่าโตเกียวโอลิมปิกระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2564 ภายใต้กิจกรรมประวัติศาสตร์นะครับ Flag of Nation วิ่งส่งธงชาติไทยไปโตเกียวโอลิมปิก ซึ่งมีระยะเวลารวมทั้งสิ้น 61 วัน ผ่าน 35 จังหวัด ระยะทางครับ 4,606 กิโลเมตร สำหรับจังหวัดชลบุรีก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ 33 ที่ธงชาติไทยวิ่งผ่านระยะทางวิ่งรวมเพิ่มเป็น 4,524 กิโลเมตร เหลือระยะวิ่งแล่นอีกประมาณ 81 กิโลเมตรก็จะพิชิตชัยในโอลิมปิกขอให้ครับ เหลืออีก 81 กิโลเมตรครับ ก็จะพิชิตชัยในกิโลเมตรที่ 4,606 กิโลเมตร ที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ให้ประชาชนคนไทย ที่มีส่วนร่วมในการส่งเสริมกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยที่จะเดินทางไปสู้ศึกกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 32 ที่ประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ เนาะนะครับท่านรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับ ท่านธวัชชัยศรีทองนะฮะ แต่ก่อนก็มาอยู่เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ไปอยู่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรนะครับปัจจุบันนี้ก็ไปเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัด ชลบุรีเนาะนะครับเป็น รองผู้ว่าผู้ที่ ติดดินนะครับไทยบึงกาฬไทยอุดรนี่โอ้ยหักแพงเพิ่นจะได้ นะครับ ไปหันมานี่ พบปะนะพี่น้องนะครับในการทำหน้าที่เนาะเป็นที่หักของพี่น้องไปอยู่ชลบุรีก็โอ้ยไทยพี่น้องกันหลาย กลับบ้านเกิดเพิ่นแล้วครับ และเป็นคนเกาะสีชังนะฮะเกิดอยู่พุ่นกลับไปเปลี่ยนรองผู้ว่าอยู่พุ่นอ่ะขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณทางด้านของ เฟซบุ๊กด้วยนะครับนะฮะมาจากสายหลายหม่องหลายพื้นที่นะครับ รับชมคุณทอฟฟี่ไงครับรับชมฟังอยู่เด้อครับ จากโคราชคุณวานิสา จตุพิไมย ชอบช่องนี้มากเลยขอบคุณครับคุณวีระกองชัย สบายดีครับทุกท่านครับสบายดีกุหลาบจันทร์คูเมืองชอบจัง คุณบันเทิงโทแสงฮ้อนฮ้อนครับ ทางนี้ฝนตกเพราะไอ้แง่นี่ครับลงมาบางอย่างน้อยหนึ่งเนาะคุณตองคนทรงครับสวัสดีครับตำรวจบุญมากครับสบายดีครับคุณตองคนทรง FC ประจำนี่ ของช่องบุญมาทีวีขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณพิเชษฐ์สกุลวงศ์ สวัสดีครับบสันนะครับขอบคุณนะครับทาง Facebook ด้วย และก็ขอบคุณทางวิทยุด้วยนะครับ โทรเข้ามานะครับทางทีวีด้วย 0894223471 0803249222 และก็ 0856471234 นะครับ ทางทีวีมีอย่างเบิงครับต่อไป สิเปิดเทศแหละโอ้ขวัญใจพี่น้องแต่วันนี้วัน วิสาขาบูชาด้วยนะครับเป็นแล้วก็สำคัญคือ มื้อนี้เป็น เขาเรียกว่าเพ็ญพุธนะครับพุธเพ็ญนะครับซึ่งเป็นเพ็ญพุธนะซึ่งเป็นวันวิสาขะที่ตรงกับวัน พุธนี่นะครับก็หายากมากนะครับแต่ละเชิญครับเชิญครับ